สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อจิราพรกุศสัมพันธ์หรือว่าคุณครูแนนค่ะ
คุณครูชื่อสุภามณีเดชห้วยไผ่หรือว่าคุณครูแววค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดตาล สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ค่ะ และในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราจึงมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทางไกลนะคะ คุณครูจะมีวิดีโอนะคะ สนุกสนุกมาให้เด็กๆได้รับชมและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
และเด็กๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด สวยๆ มาส่งคุณครูแววคุณครูแนนด้วยนะคะ คุณครูรอชื่นชมผลงานของเด็กๆ อยู่ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเด็กๆออกจากบ้าน อย่าลืมใส่แมสทุกครั้ง
และพกเจลแอลกอฮอล์และล้างมือบ่อยๆ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อน อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าของคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย